เพื่อนๆคะ นี่คือดอกของการเวกนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็ถ้าได้ดมดูนะ ดอกของการเวกนี่จะมีกลิ่นหอมมาก หอมตลบอบอวน มันจะเป็นไม้กึ่งเลื้อยนะ เวลาที่เราปลูกจะทำซุ้มหน้าบ้าน แล้วทำให้มันขึ้นเป็นค้างไปบนหลังคาซุ้มอ่ะ หอมสุดยอด ไม่มีหนามนะ ตอนนี้ตัวอ้อเองตัดกิ่งการเวกมา ดูมันติดดอกกำลังจะติดผล แต่โดนอีอ้อตัดมาจากสวนนะคะ อันนี้ก็คือจะชำเป็นต้นหนึ่งกิ่งต่อหนึ่งต้น เดี๋ยวรอให้มันชำติดก่อนนะ ไอ้อ้อมแกลองเสียบลงไปในกระถาง นี่คือการชำกิ่งการเวก ชืบ แค่นั้นเติมดินลงไปให้เต็ม นี่นะเพื่อนๆ นี่ก็ได้การเวกหนึ่งต้น อ้อก็แค่รอให้รากเดินดี ใครใคร่สนใจอยากจะได้กิ่งพันธุ์การเวก ซึ่งเวลาเราชำนี่ พอต้นชำติดนี่มันติดดอกเลยนะ นี่ต้นประมาณนี้มันติดดอกเลยนะ ใครสนใจทักมานะที่ 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับไม้กึ่งเลื้อยการเวก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ